สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ TurkishByThai แม่อินแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้เรามาถนอมอาหารกันเช่นเคยค่ะ แม่อินขอแนะนำวิธีการเก็บพริกสดให้ได้นาน โดยการดองค่ะ แต่เป็นสูตรการทำผักดองของคนตุรกีโดยแท้นะคะ เพราะคนตุรกีเขาจะทานผักดองกับอาหารเกือบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเคบับ Döner หรืออาหารโฮมเมดที่เขาเรียกว่า sulu yemek นะคะ วันนี้แม่อินไปตลาดได้พริกเขียวมาค่ะ มันจะคล้ายๆกับพริกชี้ฟ้าเขียวบ้านเรา ก็เอามาทำการตัดขั้วแบบนี้แล้วก็ล้างให้สะอาด เวลาทำการตัดขั้วเนี่ยแม่อินแนะนำว่าให้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ จะได้ไม่แสบมือ ก่อนอื่นเรามาทำน้ำผักดองกันก่อนเนาะ ผักดองสูตรแม่อินก็จะเป็นแบบผักดองเปรี้ยวนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือ หนึ่ง เกลือนะคะ ใช้เกลือแกง เกลือเม็ดใหญ่ๆนะลูกนะ ใช้เกลือแกงแบบนี้ แล้วก็ น้ำตาลทราย แล้วก็เป็น ที่ตุรกีเขาจะเรียกว่า limon tozu หรือว่าสารส้มนะคะ ที่ใช้ทำอาหารเนาะ แล้วก็ แม่อินก็จะใช้น้ำส้มสายชู วันนี้แม่อินใช้น้ำส้มสายชูองุ่นนะคะ ถ้าใครมีน้ำส้มสายชูปกติก็อสลใช่ไหม อืมถ้าใครมีน้ำส้มสายชูก็ใช้น้ำส้มสายชูปกติ น้ำส้มสายชู จากแอปเปิลก็ได้นะคะ การทำก็คืออันนี้เป็นสูตรตายตัวนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูสำหรับน้ำหนึ่งลิตร เราจะใส่ประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วเกลือแกงของเรานะคะ ก็ตวงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปอย่างนี้ สูตรนี้แม่อินอยากได้หวานนิดนึง ไม่ไม่อยากให้เปรี้ยวมาก ไม่อยากให้เค็มมากก็ใส่น้ำตาลทรายไปด้วย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วถ้าใครไม่มีสารส้มแบบนี้นะคะ ก็ใส่น้ำมะนาวไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ใส่ไปเพื่อให้พริกของเราเขาไม่เปื่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนเขาให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปเทใส่น้ำผักดองเรา เตรียมขวดโหลที่เราจะดองนะคะ แม่อินใส่สมุนไพรตุรกีลงไป ถ้าเป็นที่ไทยก็ใส่รากผักชีลงไปก็ได้ค่ะ ตามด้วยถั่วลูกไก่นะคะ ถ้าใครไม่มีถั่วลูกไก่ก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็กระเทียมสัก ห้าถึงเจ็ด กลีบ แกะเปลือกออกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วตามด้วยพริกที่เราเด็ดคั่วไว้นะคะ ล้างเขาให้สะอาดแล้วก็บรรจุใส่ลงไปในโถเลยค่ะพยายามใส่ให้เต็มโถแล้วก็กดๆเขาให้แน่นนะคะเสร็จแล้วตามด้วยน้ำสำหรับดองที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เนี่ยนะคะ นำไปเทใส่พริกที่เราจะดองให้เต็มนะคะพอเวลาเราเทน้ำลงไปเนี่ย พริกเขาจะลอยขึ้นมา เราก็ใช้มือกดๆเขาลงแบบนี้นะคะ ให้ ให้น้ำดองเนี่ยท่วมพริก เสร็จแล้วข้างบนสุดเนี่ย ถ้าใครมีผักชีก็ใส่ผักชีลงไป แต่ว่าที่นี่แม่อินใช้พาสลีย์นะคะ หรือว่าไมโดโนสนั่นเอง ก็ปิดฝาเขาให้สนิทนะคะเมื่อปิดฝาเขาสนิทแล้วนำไปเก็บไว้ในที่ที่ไม่โดนแดดไม่มีความร้อนมากประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ก็นำมาทานได้ค่ะตอนนี้ก็ครบ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ เรามาเปิดโถพริกดองกันค่ะ จะเห็นว่าเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีจางๆนิดๆ เพราะว่าการกัดของน้ำส้มสายชูนะคะโถนี้แม่อินทิ้งไว้ประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆนะคะ หรือว่าประมาณ ยี่สิบ กว่าวันเนี่ยค่ะ จำไม่ได้ ก็เปิดฝาออกมา จะเห็นว่าผักที่เราไว้ข้างบนนะคะ เขาก็จะไม่เปื่อยนะคะ เดี๋ยวลองเอาพริกออกมาดูว่าจะเป็นยังไงเนาะลองชิมดูแล้วนะคะ รสชาติเขาก็ใช้ได้เลยค่ะ มีความเปรี้ยว ความหวาน ความเค็ม กลมกล่อมเลยค่ะ แม่อินแนะนำว่าถ้าเปิดเขาแล้วควรจะเก็บเขาไว้ในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยค่ะก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ พริกดองสูตรต้นตำรับของคนตุรกี ทานคู่กับเคบับแซนด์วิช หรือว่าทานกับอะไรก็อร่อยนะคะ ทีนี้ได้สูตรผักดองของแม่อินไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่อินด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ